ผู้ฟังเอ๋ยบัวอาศัยเซิงน้ำน้ำกะเพิงดอกวังป่า บัวอาศัยวังเวินจึงลอยล่องดอกน้ำน้ำท่ามอาศัยห่วยงัวคุ้ยอาศัยแอกตาแหกอาศัยไก่ต้มจึงโตนตุ่มดอกจากคอน คือดังค้อนอาศัยไม้นกไซอาศัยโกน คนกะอาศัยคนเพิงกันนอโดยดาม ข้ามอาศัยหมอหมอหม้ออาศัยซองคองอาศัยไม้คอนตีตองจังคอยดัง สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้สู่คนเด้อ อย่าได้เพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้ดอกคือฝนแสนหาตกลงมาจากฟ้าไหลโฮมหงทั่วอีสานบ้านเฮาแล้วบ้านเฮาแล้ว สิบนิ้วอันไรแหวนนะครับสองแขนนบจอกอนบจอกอก็ขอกล่าวว่ากราบนมัสการทางท่านพระเถรานุเถระพระหนุ่มเณรน้อยทุกรูปทุกนามทุกเขตข้ามอารามวัดเด้อขะหน่อยเด้อ สุขีมันเสมอมันเครือเก่า ทั้งผู้ฟังและผู้เว้าความเศร้าอย่าสู่มี สุขสบายล้วนมีแต่มวลอย่ามีเหงามีแต่ของความสุขทุกข์อย่ามีมาไกล กราบสวัสดีพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อย่าเอื่อยอย่าอายน้องนุ่งลุงปานาอา ตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองยาพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำ ผู้มาค้ำพญาน้ำกันเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องทั้งสปปลาวลากาทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับฟังทั้งเพจช่องของจารย์ครูพงษ์คนผญา ผู้ฟังเอ้ยปากบ่ได้บาดเบามันบ่สวงความเหงา บ่ได้ไขว่าจ่าส่วนบ่ลืมคำเบาคิดฮอดพวกหมู่เจ้าเอาผญามาแต้มตืม ลืมบ่ลงคงสิลืมบ่ได้บ่มาไก่สวงบ่เป็นนะครับเนาะมีเวลำเวลากะสินำผญา อนุรักษ์มูลมั่งสืบห้อยตาว่าห้อยปู หีดสิบสองของสิบสี่หีดยีของเจียง มาให้พี่น้องฟังนำกันม่วนๆแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจพุ่นกะบานพี่ นี่กะบานน้องปองดองให้ฮักแกน ถึงยามทุกข์ยากแค้นได้ว่านเอิ่นซอยกัน สายสัมพันธ์ให้ยาวแน่นสายแน่นให้มันแกนเด้อซอยพยุงกันสืบไว้ให้มันได้สืบแนวกะมาสืบห้อยตาว่าห้อยปูมูลมั่งสังขยา ของกินบ่กินมันกะเน่าเพิ่นว่าของเก่าขั้นบ่เอามาเว้ามันกะหลงมันกะลืมโดยเฉพาะหีดประเพณี ละกะผญาภาษาบ้านตาเฮาซอยรักษาผ้ากันเว้ามูลมั่งเฮาสิลำคา นี่ล่ะคือคำผญาเศษแห่งเดียวเสี้ยวแห่งห้องให้มันก้องทั่วจักรวาลบุญเนาะให้มันก้องทั่วจักรวาลให้คนรู้จักคำผญาภาษาบ้านตาเฮาสั่นตัว มื้อนี้พบพ้อกันกับจารย์ครูพงษ์คนผญา นะครับพระอาทิตย์บ่ลืมวันพระจันทร์บ่ลืมคืนทะเลบ่ลืมคลื่นสายลมยังโบยโบกโลกบ่หยุดหมุนถึงขอบฟ้าสิเปลี่ยนสีจารย์ครูพงษ์คนนี้บ่เปลี่ยนไปสิได้จ่อยฮอดเวลาก็มานั่งขอกหมอกอยู่หมากกะตั้ง นำมูลมังสังกยามาเว้าจ้าจีโจยให้พี่น้องฟังนำกันเหมือนเดิมนะครับ หลายท่านหลายคนเพิ่นว่าอยากให้อาจารย์ แนะนำวิธีการ การเว้าผญาอ่าก็เลยว่าเอาก็สิเอาความรู้ อ่าของผมนี่ล่ะเทคนิคของคนมันบ่คือกันแต่ถ้าพี่น้องได้แนวทางไปก็ดีใจนำ ผมแต่กี้นะต้อง เว้า ความเก่าเล่าความหลังก่อนพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนนะผญาก็บ่ทันรู้จักเลย ไปเรียนอยู่วัดพระธาตุพนมบวชเรียนเขียนอ่าน ฝนเขียวฝนข้างอยู่หลายปีดีดัก ไปได้ยินเขาเจ้าเว้าผญาได้ยินหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเว้าก่อนเพิ่นเทศไปงานเทศ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมปริยัติมุนีเจ้าคุณนวลท่านพ่อนวลนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นมรณะละสังขารไปแล้ว หลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นสิมักเทศ บั้นนี่บทนี่หลายที่สุด เจ้าผู้เที่ยวทางเบิ่งประสงค์ทิ้งบังใหญ่ ไก่ห่มจิกยังสิได้สวยหลัง ไก่ห่มหั่งยังสิได้สวยหน้า ไก่ห่มบ่ายังสิได้อาบกิน อย่าสุมัวเมาเล่นบุปผารามกลางป่าเด้อ อย่าเมาปุ่มบักว่ามันสิซาคำทางพะนะอืม มันละต่ำตึงหัวใจเลยแม่อุ้ยแล้วเพิ่นแปลให้ฟัง ความหมายนี่ผญานี่มันเป็นจังใด ก็เลยมักซะแล้วว่าแต่ มักเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็บอกว่าเอาต่อไปพระนิสิตเด้อ สิได้เป็นโฆษกวันเสาร์อาทิตย์ซอยประกาศอนุโมทนาบุญกุศลฝึกไว้หลังจากนั้นก็สิส่งไปเทศเด้เพิ่นว่านั่นนะ อ่าส่งไปเทศไปหยังนั่นนะพี่น้องมันเป็นจังซั่นเนาะเออส่งไปเทศไปหยังตามหม่องต่างๆตามที่ต่างๆนะครับอ่าถ้าก่อน ก็เลย ไปเบิ่งหน่วยของวัดพระธาตุพนมเออเรื่องเล่าเป็นซั่นเด้พระธาตุพนมก็สิมีหน่วยอ่ากองบุญมีหน่วยประชาสัมพันธ์มีหน่วยบาทสวรรค์หน่วยดอกไม้ธูปเทียนทองหน่วยวัตถุมงคลแต่ละหน่วยเพิ่นก็สิมีโฆษกแต่ละโฆษกก็สิเว้าเด้อว่าซั่น มื้อนี้ท่านผู้ท่านถอดเงินตาท่านไปหาคนตายอุทิศบุญหนุนเนื่องบ่ได้เครื่องขัดของจิตใจปองบุญนำทรงสมประสงค์ทุกด้านท่านสั่งจึงรับเอาเด้อทั้งผลก็ว่าบุญมื้อเช้าตักบาตรจังหันบุญกลางวันแต่งเพลค่อยค่ำหน่วยนั่นก็ว่าทำบุญสร้างทางกุศลให้คิดทำทุกคำเสาเฮาได้แต่งท่านบ่ว่าอันหน่วยผลกระท่วมหรือแรงขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม อันหน่วยผลก็เว้าว่าแต่อย่าไปคิดต่อเขาหน้าน้องของผู้อื่นคิดต่อหน้าหมู่เจ้ายังสิได้อิ่มเต็ม อันหน่วยพุ่นก็เจ้าสุขอยู่หล่นพ้นที่ก่อกรรมดีให้อยู่แดงมีฮี่ให้อยู่ดีมีแห้งบ่เปลี่ยนแปลงสุขนั้นเกิดความมักอย่างแห้งพะตันมักผญาพะตัน ไปนั่งฟัง แต่กี้มันบ่ได้มีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเบิ่งนำช่องนั่นช่องนี้จังซี่ดีไปจำเอาไปนั่งฟังเขาเจ้าไปนั่งขมอแค่แม่อยู่ไปนั่งตะเปาะแตะแปะเป็นตาหักตาแพง <laughs> ไปจอบฟัง ผู้เขาเจ้าเว้าจังใดแล้วก็เสน่ห์แต่ละจังหวัดเนี่ยครับพระธาตุพนมเนี่ยเป็นวัดใหญ่ ยามนกราบนมัสการก็สิมี ทั้งพี่น้องหลายจากสกลนครโคศกจากกาฬสินธุ์จากอุบลศรีสะเกษกันเองหลายๆจังหวัดไปร่วมกันเพิ่นก็สิมาซอยถวายเสียง แห่งฟังแห่งมักแห่งพี่น้องจูดเจ้าเจ้าปานบ่าวติดลมฉะนั้นต้องบอกพี่น้องไว้ก่อน จารย์ครูพงษ์เสียงบ่ดีเด้เสียงแหลมเสียงน้อย คันพี่น้องได้ฟังหลายๆจังหวัดสิฮู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเสน่ห์ในการเว้าผญาออดอ้อนอุ้ยทั้งหย่อสกลแน่ศรีสะเกษแน่ผู้ไทยอ่ากะเลิงส่วยคาแต่ละจังหวัดนี่มีเสน่ห์ในการเว้าขนาด ก็เลยเรียนฉะนั้นวิธีการเว้าของผมเนี่ยผมก็ไปหาหลวงพ่อเจ้าคุณ อ่า ท่านพ่อเอิ้นท่านพ่อท่านพ่อครับอันผมอยากเว้าผญาเป็นเฮ็ดจังใดเอิ้นมันสิยากอีหยังเพิ่นว่า ฮู้เหรียญเหรียญโมมจันทร์จำได้แล้วบ่อีหยังก็ขะน้อยฮู้เหรียญเหรียญโมมจันทร์เพิ่นว่า เออคันใดเนี่ยจังมาหาเฮาเพิ่นว่า ก็ไปคิดอยู่ฮู้เหรียญเหรียญโมมจันทร์มันแม่นอีหยังมันแม่นจิตโปมจิตโปมจิตดีดมันอยู่ฮู้ใดบัดนี้ สามมื้อบ่ได้แหม แปลบ่ออกศอกบ่พอก็ไปกราบเพิ่นอีกมาแล้วบ่พุ่นน่ะ ได้แล้วบ่ฮู้เหรียญบ่ได้เด้ก็น้อยโอ้ยมันคือปึกแท้เพิ่นมา <laughs> ก็น้อยว่าจักแล้วฮู้เหรียญโมมจันทร์สิไปหาอยู่ไสบ่น่ะโอ้ยฮู้เหรียญโมมจันทร์กับผวนติล่ะผวนติล่ะ เฮียนดูดูมันจมฮู้เหรียญเหรียญก็เฮียนดูดูมันจมฮู้เหรียญเหรียญโมมจันทร์ก็เฮียนดูดูมันจมมันก็ได้แค่นั้นตัวเพิ่นว่ามีผู้ใดได้จากท้องพ่อท้องแม่ดอกเพิ่นว่า หลายท่านหลายคนกำลังจะเรียนเป็นโฆษกเป็นผู้นำชุมชนใหม่ๆอาจจะ เก่งเนี่ยบ่ต้องย้านครับฝึกเอามีผู้ใดเก่งมาแต่ท้อง ผมก็ได้มนต์หลวงพ่อเจ้าคุณนี่ฮู้เหรียญโมมจันทร์เฮียนดูดูมันจมก็เลยได้ ผญาพ่ออ่าพ่อแม่มาท่านแล้วให้สมดังมโนหมายมีลูกยิ่งลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอย่ามีโลภาไข่สุขสบายทุกเถ่าซัวมีงัวกล้วยและสร้างมาขายค้าให้มั่งมีจังซั่นนะฝึกหลักการเบ้าผญาแต่ไหนเอาเข้าผญา แล้วเพิ่นถามว่าเจ้ามีเจ้ามักผญาบ่มักเพิ่นว่า อ่า เจ้าเมื่อเจ้ามักผญาแล้วเจ้าอยากเบ้าเจ้ามักเจ้าม่วนบ่ม่วนเพิ่นว่าเออคันเจ้ามักเจ้าม่วนเป็นโลด เพิ่นว่าฉะนั้นผมก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องเนี่ยมักผญาแล้วก็ม่วนแล้วฉะนั้นการเบ้านี่ ขึ้นอยู่กับเวลา ผู้เว้าผญาเก่งก็หลายนะผมก็เว้าพอได้เป็นพอส่ำหนึ่งแค่นั้นเด้ แต่ว่าก็ดีใจที่ได้มาอนุรักษ์มูลมังสำหรับเทคนิคผมเนาะเอาเทคนิคจารย์ครูพงษ์ก่อนผมมีคำขึ้นมีคำแทรกมีคำลงมันจึงม่วนคือพี่น้องเฮากันเป็นผญาความฮักกับพี่น้องเฮาจีบกันมันก็สิมีหลานางเอ้ยแม่นบ่หลานางเอ้ยซื่อว่าความฮักแท้เห็นแต่แม่กับเธอเพียงแรกเจอกะหลงมักสักกะเส้นอยากเห็นเจ้าพุ่นแล้วเนี่ยมันมีคำขึ้นคันผู้ใหญ่บ้านกำนันชุมชนเนี่ยสิเว้าก็ต้องมีพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เอ้ยผู้ฟังเอ้ยอันเนี้ยคันพระสงฆ์องค์เจ้าเว้าก็ศรัทธาเอ้ยพ่อออกเอ้ยแม่ออกเอ้ยพ่อแม่เอ้ยก็ได้เนี่ยนี่คือเอิ้นว่าคำขึ้นก่อนเมื่อเฮาขึ้นคำเป็นมันสิเอื้อนใส่กันกับบทผญาบทนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าท่วมหรือแล้งขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเนี่ยมันเป็นตาฟังกว่ากันอ่าผู้ฟังเอ้ยบุญมื้อเช้าให้ตักบาตรจังหันเด้อบุญกลางวันให้แต่งเพลค่อยคำนี่นี่คำขึ้นฉะนั้นต้องฝึกคำขึ้นซะก่อนใหม่ๆฝึกคำขึ้นพ่อแม่เอ้ยผู้ฟังเอ้ยศรัทธาเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะเนี่ยเฮาต้องขึ้นแล้วก่อนหัดคำขึ้นอร่อยหัดคำแทรกมาเนี่ยคำแทรกจังไดล่ะอาจารย์คำแทรกอะอ่าอย่างเช่นว่าพี่น้องเอ้ยศิษย์บ่มีครูเตือนเฮือนบ่มีเสาค้ำเป็นหมอลำบ่มีโอแคนบ่มีลูกโปเป็นได้บ่ฮอนคูนซันเด้อซันเด้อคำว่าซันเด้อซันเด้อคือคำมาแทรกแทรกเพื่อให้เสียงเฮามันเอื้อนได้มันสิทิ่มเสียงได้นั่นนะอ่าเนี่ยคือการแทรกนับมือฝนสิไกลฝ่าชนลาท่าสิไกลฟังคนสินางพอวอทนทอนางซึมฝ่าก็ห้องตึงตึงเมฆโคเมฆบ่มีฝนตกและทนกับปัญหาไห้หน้าบ่มีน้ำพ่อแม่เอ้ยเนี่ยเฮาเอามาแทรกสั่นแล้วนะสั่นบ่นั่นนะท่อนี้แล้วจังซั่นนะเออเนี่ยคือคำที่เอามาแทรกเมื่อคำลงก็ฮู้จักพ่อแม่เอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อเฮาสิบทเฮาสิลงอะนะอ่าขอเพียงสองเฮาหมั่นเชื่อใจกันแม่นบ่ได้อยู่ไกลชิดฮักเจ้าสุดชีวิตเบ้าบ่อายตายบ่ย้านขอเพียงได้อยู่นำซันเด้อน้องลาเด้อนี่คือคำลงนะเวียกบ่การงานบ่สร้างมันสิได้บ่อนใดพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เอ้ยเนี่ยคือคำลงผญาฉะนั้นเมื่อพี่น้องฮู้จักคำขึ้นคำแทรกคำลงผญาแล้วนำไปใส่ในบอนกลอนสั้นๆก่อนบทสั้นๆซะก่อนเมื่อใส่กับบทสั้นๆล่ะบทต่อไปมันก็สิง่ายนั่นนะเออบทมันต่อไปก็สิง่ายผู้ฟังเอ้ยไก่กะไก่แต่บ้านหัวไห้ดอกหน้าสวนไก่กะไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเหล่าส่วนว่าจ่าเว้าคนเฮาอย่าได้ห่างต่างคนมันจะอยู่ต่างบ้านคำเว้าอย่าห่างกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อคือคำลงนะครับ คันผู้ใหญ่บ้านกำนันอสมอบตเว้าก็ พี่น้องเอ้ยขึ้นคำผญาก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าวัดและบ้านจะต้องเพิ่งอาศัยกัน บริษัทสัมพันธ์สองเสาเฮาหมุนได้ บ่อาจปากันได้ทั้งสองทางสีหมางมุนยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบานบ่ขัดวัดบ่ถิ่มสลากลิ่มเข้าใส่ใจให้เฮาจำเจอไว้สามัคคีให้ถึงฟังเด้อสร้างความหวังให้ได้ อย่ามีได้ทุกโจรจังซี่นะนะ นี่คือคำขึ้นคำแสคำลงพี่น้องก็สิสามารถนำไปประยุกต์ได้ ฉะนั้นทิมเสียงให้มันเป็นเว้าซาๆบ่ได้เป็นอย่าฟ้าวเว้าไวเฮ็ดหยังได้ไวมันจะ ช้าๆจะได้พาเล่มงาม นั่นนะ พี่น้องเอ้ยเจ้ามาทำท่านให้ย้อนปัจจัยในไส้บุญสละทุนทำท่านให้เจ้ามีบุญล้น บุญกุศลให้ไหลเข้าบ่มีเศร้าป่านน้ำตา เงินไหลมาทุกคำเศร้าทองไหลเข้าทุกคำแรงเด้อพี่น้องเด้อคอยหัดเบาไป นี่คือเทคนิคผมนะที่แนะนำพี่น้องได้ พี่น้องอย่าไปดูถูกเจ้าของว่าบ่เป็นดอก ฝึกเบาดูดู มีคำขึ้นผญาคำแทรกคำลงเมื่อเป็นแล้วทิม อันผู้เพิ่นเว้าเป็นเฮาก็อย่าสิไปมองเพิ่นเด้คันไปมองเพิ่นแล้วมันสิเฮาสิบ่สู้นะเฮาสิบ่สู้เด้ไก่ก็สิบ่ฮบบ่อยากสู้เด้ เบิ่งผญาเจ้าของเบิ่งว่าเอ๊ะเฮาสิเฮ็ดจั่งใดสิเว้าจั่งใด คอยเว้าคอยฝึกคอยไปหูเลียนเหรียญโมมจันทร์มันเป็นจั่งซั้นล่ะ อ่าคอยไปซื่อว่าการกินข้าวผู้ใดกินผู้นั้นอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กิน ผู้ฟังเอ้ยบุญบุญนี่เป็นซื่อแห่งความสุขสีหอยวันพันยุคถูกสมัยอย่าไล่ถิ่มเด้อเด้อนี่เป็นคำแทรก อ่าพี่น้องเอ้ยเป็นคำขึ้น พี่น้องเอ้ย อ่าบัวอาศัยน้ำปลาเพิงว่างตมไผกับนายกับเพิงกันโดยดาบอันว่าเสือสางสางกวางฟ้านอาศัยปลาค้นอาศัยพี่น้องเพิ่งเสือเพิ่งกัน ที่แรกเบาทีละคำเบาเยินๆใส่กัน พี่น้องลองฝึกเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย สมัยเฮือนสิลืมดังสมัยคังสิลืมไหมหอดวางไฟสิลืมฟืนหอดวางปืนสิลืมมือ เว้าทีละคำไปให้มันตกทีละวรรคทีละวรรคไป ขั้นก่อนแปดก็อ่านสาม อ่าก่อนแปดอ่านสาม สองสามนั่นนะ อ่าหลบแสงแดดหลบแสงแดดนี่สาม อ่าหลบแสงแดดแผดเผาสอง ก็เข้าล่มสามตามหลังจังสันนะคอยฝึกไปพี่น้องคอยฝึกไปเดี๋ยวก็เก่งนะครับเด้อเป็นแรงจิตแรงใจให้ทุกท่านทุกคนนี่เทคนิคการเว้าผญาแต่ละท่านแต่ละคนบ่คือกันผู้เพิ่นเว้าเป็นเฮาก็ถือว่าเพิ่นเก่งแล้วเฮาบ่ต้องไป นั่นนำเพิ่นเพียงแต่เฮาเอาสำเนียงแต่ละจังหวัดมาใส่มันมีเสน่ห์ พระพี่น้องเอ้ยพระสัมมาเพิ่นกล่าวอ้างของประเสริฐก็คือบุญ บ่อนสิกลายเป็นทุนแก่ผู้ว่างสังขารแล้วไผผู้หันหาเกี่ยวทั้งสามไตได้สร้างก่อเพิ่นบ่เฮ็ดถือขอเพิ่นบ่หย่อถือป้องคนก็ย่องว่าดีสั่นแล้วสั่นแล้วจังซั่นนะ อ่าพ่อแม่เอ้ยเพิ่นว่าบ้านเมืองเกิดเดือดร้อนย้อนคนห่างศีลธรรมใจบ่นำคำสอนพุทธองค์เอามาไว้ มีแต่ผ้าโลหะเห็นแก่โตใจกะตำคำพระองค์บอกไว้บ่มีใดใส่ใจนี่ เฮาคอยเว้าที่ละวักไป แล้วหลังจากนั้นพี่น้องเก่งก็จังขยับขยายจังคอยเว้ามันสิเป็นไปประสบการณ์ไปนำเป็นแรงจิตแรงใจให้ ทุกท่านทุกคนเนาะ เอาอันนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์แก่พี่แก่น้องบ่มากก็หลายมีคำขึ้นคำแทรกคำลงหลักที่ครั้งที่สุดก็คือ หู้เหรียญเหรียญมุมจันทร์เฮียนดูดูมันจน โลกนี้มันหักวนเวียนเกี่ยวสงสารกับเกิดไผสิว่าเลิศล้ำคำนั้นบ่ควรล่างเตือเฮาดีแล้วปลายหลังหักกับซัวล่างเตือเฮาซัวแล้วไปหน้าพัดเราดี บ่มีไผหลิงเห็นใดซะตาคนแต่ศาสตร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บุญหลังทรงให้สิได้เป็นโฆษกใหญ่ในอนาคตข้างหน้าคือหลานหลาวาเด้เนาะ <laughs> เมื่อนี้เนี่ยต่อไปก็สิได้ยินว่าเออฝึกได้นะครับเป็นแรงใจให้มีหยังก็สอบถามกันอันนี้ก็ถือว่ามาเว้าให้เป็นแรงจิตแรงใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนเพราะว่าคนที่เป็นโฆษกมัคคนายกหรือพิธีกรเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดแล้วก็เป็นผู้อยู่ในบุญในกุศลมักไปวัดไปว่าซอยกิจการงานทั้งสงฆ์ทั้งบ้านทั้งชุมชนก็ชื่นชมพี่น้องทุกท่านทุกคน เนาะก็หวังว่าเอาหนังสือผญาอวยพรผมไปฝึกลองเบิ่ง มีหลายอย่างพวกท่านบาทหนึ่งให้บุญหลังไหลน้อง ท่านบาทสองให้บุญหลังอ่าบุญลังไหลเข้า ท่านบาทสามขอให้บุญของเจ้านำปองอย่าได้ห่างแม่นบ่บูนี่คือสิแม่นอยู่ดอกเนาะ ทำบาทสี่มันสิทำการสร้างให้สมดามดังใจท่านบาทห้าขอให้ได้ตามสิ่งสมประสงค์ท่านบาทหกได้ได้ตกบกลงอันมูเงินค้ำแก้วท่านบาทเจ็ดนั่นแล้วขอให้บุญของเจ้านำสู่คู่บาทย่าง ท่านบาทแปดเฮ็ดอันใดต่างๆแม่นค้าขายก็ให้ได้กำไรนั่นอย่างงามไปเปิดเอาเด้อในหนังสือจารย์ครูพงษ์ก็จำบ่ได้เบิดได้ลางเทื่อก็หลงคือกันเด้ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เล่ามันก็ลืมแม่นความเพิ่นอีหลีก็ยังว่าก็ยังว่าเอามื้อนี้กายเพียงว่าพี่น้องเฮามีแต่ ความสุขกายสบายใจ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าหม่นอย่าหมองอย่าห้องอย่าไห้อย่าไข้อย่าโซ่เด้ออย่า ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป ทุกท่านทุกคนศรัทธาท่าน ศรัทธาทานทั้งหลายบุญกุศลให้นำทรงอยู่ทรงดอกความดี บารมีผลท่านบันดาลให้งามโกองค์พุทโธให้นำคำองค์ธรรมังให้อยู่ทรงองค์พระสงฆ์ให้ปกปักหักห่มซูม